เห็นมะแฟนแล้วน้ำลายสอมีอาการแบบนี้บ้างคะนี้พิมพ์จะพาไปเก็บมะแฟนกันค่ะ
ใคร วัน
วันนี้หลานพอใจตามข้าวป่ามาด้วยนะ
ค่ะ
อันนี้คือดอกดินที่เขาเอาไปแช่ข้าวแล้วกลายเป็นสีม่วงใช่ไหมคะเจอที่ข้างทางในนี้มีจิกกุ่งนะ
นะ พิมพ์ ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้เอาจอบมาด้วยมะนอดสุกเยอะเลยค่ะ
เจอ
พิมพ์กับหลานพอใจช่วยกันเก็บมาได้หนึ่งถุงไปไม่ถึงไหนเลยก็ได้ของกินมาแล้วไม่ไกลก็เจอต้นสีมามาเนี่ยผลจะแก่เต็มที่ตอนเดือนพฤศจิกายนนะคะที่สุดก็มาถึงเป้าหมายแล้วนั่นก็คือต้นมะแฟนสูงแล้วก็ใหญ่มากเลยค่ะพิมพ์จะปีนขึ้นไปได้เนี่ยพยายามอยู่นานเลยพิมพ์มาเก็บเนี่ยเริ่มจะสุกดำแล้วนะคะสักประมาณ2อาทิตย์ก็น่าจะร่วงแล้วไหนก็ปีนขึ้นมาบนต้นแล้วขอกินให้หนำใจก่อนใจก็เรียกร้องว่าอยากจะกินด้วยไปค่ะอย่าให้เสียให้หนำใจแล้วก็เก็บไปฝากคนที่บ้านด้วยไปดูที่บ้านนะคะว่าได้เยอะแค่ไหนปีนขึ้นไปก็ว่ายากแล้วนะคะ
ค่ะ ยัง เดินไปอีก สิ ใน ต้น กว่า ตอนที่ อีก ไหน พร จัด กิน เดี๋ยวไป ตอน
แต่ว่าตอนลงมาเนี่ยยากยิ่งกว่าเอาวิชาจากการปีนต้นพับมาใช้แล้วก็ลงมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ต้อง และ
มาลองชิมแต่ละสีดูนะคะ
ค่ะ
ว่ารสชาติจะเป็นยังไง
สีแบบนี้นะเปรี้ยวมาก นี่พริกเกลือ โอ้โหขออีกรอบ อือหือ ถ้าสีแบบนี้ ก็จะหวานขึ้นมานิดนึง เปรี้ยว อือหือ ถ้าสีแบบนี้ ไม่ต้องจิ้มน้ำพริกก็ได้นะคะ เราจะไม่กินเม็ดมันนะเพราะว่า เม็ดใหญ่มากไม่ย่อยนะคะ อันนี้หวาน
พิมพ์มาดูคลิปย้อนหลังก็ยังน้ำลายสอเลยค่ะ เอากลับมาบ้านอีกหนึ่งกระสอบ
ค่ะ
ถ้าเด็ดใบทิ้งก็เหลือไม่เยอะมานอดมาล้าง
ตอบ เอา
มากินตอนที่นั่งเด็ดใบมะแฟนไม่มีแฟนก็ต้องเด็ดเองนะคะ
อัง คน
มะแฟนค่ะส่วนคนถือนะคะมะมีแฟน <laughs>